พวกเราชาวไซย่าไม่มีขีดจำกัด เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับและในวันนี้เราจะมาย้อนตำนาน recap ตัวละครเวอร์วาแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีที่แล้วนะครับเรียกได้ว่ามันแก่ไวมากๆเพราะว่าตอนนี้ความแข็งแกร่งของมันน่ะ เล่นในด่านยุคใหม่ก็เอาจริงมันไหวตรงร่างแปลงแต่ก่อนจะไปร่างแปลงได้มันมันโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากๆนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันคือเงื่อนไขการแปลงร่างมันยากมากๆเลยก็นี่แหละเราจะมาลองหยิบตัวละครตัวนี้นะครับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งในพวกด่านปัจจุบันพวก Blue Zone อะไรแบบนี้ นะครับเพราะผมคิดว่าหลังจากตู้เวอร์ไวมาให้เราเปิดกันใน part แรกเนี่ยก็คงจะได้ตัวละครเนี้ยมาปลดทางกันไม่น้อย ผมไม่รู้เป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยเพื่อนๆในกลุ่มผมอะเพื่อนที่เขาเล่นกันเนี่ยปลดทางเบโต้เวอร์ไวกันแบบ ปาไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดาวลุงกันแล้วอะซึ่งผมอะก็เป็นหนึ่งในคนที่ว่าได้ปลดทางดาวลุงให้กับไอตัวโต้เวอร์ไวสีฟ้าตัวนี้ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าพลังของดาวรุ้งในปัจจุบันนะฮะเล่นด่านใหม่ๆเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าตัวละครเนี่ยอย่างน้อยมันเท่เว้ยมันได้ใจพวกเราผมผมแบบตอนมันมาครั้งแรกอะโคตรอยากได้กูต้องได้ได้มารู้สึกมันเล่นไม่ค่อยแบบสุดเท่าไหร่เนาะตอนแรกก็ยังพอได้แหละตอนมาใหม่ๆอะนะแต่ว่าหลังๆเวลาผ่านไปไม่ถึงปีก็เริ่มเอะใจแล้วพอครบปีนึงก็แบบมันมันมันดูไม่ไหวจริงๆแต่ก็มาลองดูใหม่แบบเวอร์ชันที่ว่าปลดทางดาวลุงลิงก์สิบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว full power นะครับโอเคมาไม่ต้องพูดอะไรมากผมจะมาเล่นตัวละครตัวนี้ใหม่ในทีมทีมนี้นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมมันเองกันแหละแล้วก็มีใช้เป็นตัวช่วยด้วยก็คือ support mem ที่ทำการได้ buff ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมของซูเปอร์ฮีโร่นะครับจะมา test กันอีกครั้งกับด่าน Blue Zone โกจิต้านะฮะเป็นด่านที่ยาวใช้ได้แล้วก็ตีหมู่ด้วยคือผมบอกเลยว่าการที่จะผ่านด่านนี้ได้เนี่ยก็ต้องให้เบโต้ตัวนี้ครับได้แปลงร่างอย่างแน่นอน ครูทุกคนดูดิภาพ art มันเท่มากอะต่อให้ตัวละครมันจะมีมแค่ไหนก็ตามนะมันดูแบบว่าเป็นมีมมากๆใช่ไหมแต่แบบดูภาพ art ซะก่อน เนี่ยภาพ art แม่งเท่มาก เสียดายเลยว่า art เก่ง art สวยขนาดนี้ art เก่ง art สวยขนาดนี้ art เท่ขนาดนี้แต่ว่าตัวละครมันแบบว่าเนาะไม่ได้ ไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังเท่าไหร่ดูดิ ทั้งล่างต้นล่างแปลงเนี่ย art สวยมาก ผมว่าในด้านของความตื่นเต้นกับตัวละคร art อย่างเงี้ยไอตัวเวอร์ไวปีที่แล้วแม่งเจ๋งกว่านะแต่แบบความสามารถนี่แบบคนละเรื่องกับปีนี้เลยนะครับปีนี้ความสามารถโคตรเก่งเอาล่ะมาเราไป เล่นกันเลยดีกว่านะครับเบโต้ของเรานะลูกรักของ DarkplayZ ถือว่าผมได้ปลดลุงไวอยู่นะ เพราะตัวเวอร์ไวนี่ผมจะไม่ได้แบบ ผมจะไม่ได้ปลดลุงบ่อยขนาดนั้นน่ะ หมายถึงว่าตัวละครเวอร์ไวใหม่ๆอะนะ แต่พูดถึงไอปีเนี้ยไอเวอร์ไวปี สองพันยี่สิบสาม แล้วมันกลับมาครั้งใหม่อะ แม่งปลดปลดกันเยอะมาก ไอตัวซามัสเนี่ยผมก็ปลดสองเส้นทางนะครับ คงเป็นที่ว่าเซิร์ฟเวอร์ จี บี เนี่ยไอตัวเวอร์ไวสองพันยี่สิบสามเนี่ยไอคู่ Future Saga คู่เนี้ยมันกลับมาบ่อยแค่นั้นแหละ เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ จี บี นี่มันกลับมาแทบจะสามครั้งแล้วมั้ง กลับมาครั้งแรกตอนตู้โลเซเหลืองเนาะ แล้วก็ มันแบบมันกลับมาเยอะเอาไปง่าย เยอะกว่า Japan ได้มั้งผมว่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่รู้ว่าแบบเห็นหน้ามันบ่อยมาก เอาง่ายๆคือเห็นหน้าบ่อยกว่าพวกตัวละครเวอร์ไวปีก่อนๆนะผมว่านะ อืม ก็เพียงได้แค่หวังว่ามันจะไม่ออกมาอะไรให้ผมเพิ่มเยอะกว่านี้แล้วนะครับ แต่คิดเลยว่าเดี๋ยวในอนาคตตอนตู้ฉลองสิบปีอะไรมาเนี่ย ฉลองใหญ่ๆอ่ะ มันต้องมันต้องเกินมาแน่นอน มีบูฮังเวอร์ไวเป็นตัวอย่างแล้ว ติดใจอย่างหนึ่งเลยไอ้เวอร์ไวที่ผมติดใจมากๆคือเวอร์ไวเดโต้แดง คนอื่นเขาดาวลุ้งเกินลุ้งไปทะลุลุ้งไม่รู้กี่ตัวแล้วไอ้เหี้ย กูแม่งยังหนึ่งเส้นทางอยู่เลย ผมเล่นตั้งแต่กิจกรรมแบบก่อนสามปีอ่ะ เปิดมันเจอทุกหาหาเปิดหามันทุกตู้ที่มันอยู่ที่มันวนกลับมา แม่งไม่เคยได้อะไรเลย ได้แค่หนึ่งทางเท่านั้น เป็นอะไรที่แบบว่า sad man มากๆ ไอ้คู่ปรับแม่งเนี่ยไอ้บูฮานแม่งมาบ่อยชิบหาย โต้แดงผมแม่งหายไปจากสารบัญของไอ้ดีไปเลย ก็ติดใจแค่ตัวนี้ตัวเดียว เพราะที่เหลือตัวละครเวอร์วายอย่างโกคูฟรีเซอร์เวอร์วายนี่ก็ได้เกินลุงไปแล้วนะครับ ไอ้ซามัสกับเบเกโต้น่าจะเป็นคล้ายๆเดียวกันแหละ เพราะซามัสก็สองทางที่บอกเนาะ โตก็ดาวลุงไปแล้ว ส่วนใหญ่เวอร์วายทุกคนน่าจะได้กันบ่อยนะ ภาคคูลเลอร์ผมก็ได้ปลดทางกันเยอะแยะแล้วเหมือนกัน นะครับ เวอร์วายนี่กลับมาบ่อยอยู่ถ้านับแล้วแบบมันจะตามมาในกิจกรรมใหญ่ๆนะ ถ้าเกิดว่าผ่านไปแล้วแบบมาเป็นตัวของฉลองมันเองแล้วอะ ทีนี้มันจะเริ่มแบบกลับมาบ่อยแล้ว แค่ใช้เวลารอสักปีหนึ่งสองปีนะหรือก็เต็มคลังนะครับ เอาละ มา เราน่าจะพูดกันถ่วงเวลาพอสมควร เพื่อจะมาดูไอ้เบเกโต้นี่แหละ ล่างต้นนะครับ จี ที แปด ปีนี่ยังฆ่าไม่ตาย มา ซึ่งจะเป็นการเล่นแบบมีคู่ลิงก์ที่ดีสุดด้วยก็คือคู่ลิงก์ของตัวโกคูเบต้าบูอันนี้ ได้ลิงก์ด้วยกันอยู่ประมาณน่าจะ เอ่อเกือบ full link เลยอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตัวผมเองเป็นหลักเนาะ แต่ว่าเล่นช่องหนึ่งมันก็จะไม่ได้ เอ ดี เค อะไรมากไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเล่นเล่นอย่างเงี้ยมันก็จะมีการ์ดอยู่ในสี่ turn แรกใช่ไหมมีการ์ดจาก intro แล้วก็ อย่างน้อยเล่นช่องหนึ่งก็เล่นได้อยู่เพราะมีโอกาสในการหลบ high chance ก็เล่นไป นะครับ คือผมคิดว่าร่างต้นน่ะไม่ต้องไปคาดหวัง damage แม่งหรอก เอาแค่ให้มันยิงไม้ตายใหญ่ stack defense บ่อยๆก็พอ เพราะร่างจำเป็นคือร่างแปลงไง เราไปห่วงเงื่อนไขแปลงร่างมันดีกว่า ทำยังไงก็ได้ให้มันแปลงร่างเว้ย เนี่ย damage ก็หกล้านเก้าเล่นช่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้เจอ Realm of God เลยแบบว่าจะตีแรงกว่านี้ จะตีแรงแต่ตีแรงขึ้นมาขนาดนี้เว้ย เพราะต้องบอกว่าถ้าไม่เจอด่าน Realm of God เนี่ยไปเจอด่านอื่นที่เป็นพวกด่านซูเปอร์ไซย่าธรรมดาเนี่ย damage มันเบากว่านี้นะ เล่นช่องหนึ่งแม่งยิงแบบหลักเท่าไหร่อะ น้อยอะ คือถ้าเป็นห้าห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ damage มันจะเป็นตัวละครตัวฟรีเลยเว้ยถ้าเล่นช่องหนึ่งอะมันเบามากๆนะครับ แต่ว่านี้เราแบบปลดทางดาวลุงลิงสิบแล้ว ก็เลยแบบต่อให้ช่องหนึ่งก็ยังยิงไปหลักเจ็ดล้านได้ก็โอเคแหละ นะ แต่ว่าดาวลุงเลยนะ ตัวเวอร์ไวปีที่แล้วดาวลุงนี่ยิงเจ็ดล้านช่องหนึ่งก็ยังไงอยู่อะเนาะ ยังดีมีเบิ้ลมีอะไรมาให้ก็เฉยๆมากตอนนี้ ที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือน่าจะมีแค่แบบว่าเรื่องของ ให้มันแบบ เลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะครับ ผมว่าจังหวะเนี้ยมีความเป็นไปได้อยู่ ให้ห้าปีโดนเตะสักหน่อยแล้วก็ไม่ก็โกจิต้าเก้าปีรับไม้ตายเนาะ ถ้าต้าเก้าปีรับไม้ตายเนี่ยคงโดนเข้ามาหลักแสน up ได้อยู่ ซึ่งน่าจะเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วก็รอจังหวะเข้า turn ห้าพอ นะครับ คือเงื่อนไขแปลงร่างอ่ะ มันก็อาจจะไม่ถึงขั้นยากมากหรอก แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเล่นกับเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ เราไม่สามารถจัด rotation เป๊ะๆ หรือว่าคาดหวังในการแปลงร่างมาได้แน่นอนไง ผมว่าจุดเสียของแม่งอย่างเดียวคือแม่งใช้เงื่อนไขในการแปลงร่างที่แบบว่าใช้เปอร์เซ็นต์เลือดอะ ถ้าเป็นแบบเงื่อนไขเหมือนตัวเก้าปีโกจิต้าอะไรเงี้ยที่ว่าเออมันจะได้แปลงแน่ๆนะ หลังเข้า turn นี้ไปแล้ว เข้า turn สี่ turn ห้ามึงได้แปลงแน่นอน ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ แบบว่าตัวละครที่ว่าได้แปลงร่างแน่ๆ ใน turn นี้ turn นั้นน่ะ ไอตัวเบโต้มันจะดีกว่านี้มากเลย เพราะการที่ว่าต้องต้องเลือดต่ำกว่าเจ็ดสิบด้วยเนี่ย มันก็แบบ ใช่ว่ามันจะทำได้ตลอดนะครับ ใช่ว่าเราจะแบบเลือดน้อยตลอดไงบางทีทีมันเก่งมันก็เลือดเต็มได้ จังหวะไหนมีตัวละครเด้งเลือดมันก็เลือดเต็มขึ้นมาได้ ก็แล้วแต่จังหวะจริงๆ ผมว่าดีสุดก็คือควรจะแบบเป็นเงื่อนไขตายตัวไปเลยอ่ะ เข้า turn เนี่ยจบ เพราะถ้าเกิดว่ากลับกันน่ะ ถ้าตัวอย่างไอตัวเกวต้าเก้าปีอ่ะ เป็นเงื่อนไขในการแปลงร่างคล้ายเบโต้นะ เกวต้าเก้าปีจะไม่ได้เก่งขนาดนี้เลย เพราะว่าเกวต้าเก้าปีร่างต้นน่ะ กาดมันอยู่แค่สาม turn นะครับ แล้วพอกาดสาม turn หมดเนี่ย แล้วเงื่อนไขต้องมาติดเลือดต่ำอ่ะ บางจังหวะเลือดไม่ต่ำ แปลงร่างไม่ได้ ชิบหายเลยทีนี้ ก็จบเหมือนกันนะครับ แต่ตัวเกวต้าเก้าปีข้อดีคือ กาดหมดปุ๊บในร่างต้น มันกดแปลงร่างได้เลยเว้ย แบบว่ากดแปลงร่างไปร่างเก่งสุดได้เลย มันเลยเป็นข้อดีของแม่งนี่แหละครับ ไม่งั้นก็คือนั่นแหละ เหมือนเบโต้เด๊ะๆ งั้นถ้าเบโต้เป็นเงื่อนไขเหมือนเกวต้านะบอกเลยพอเลยครับ มันก็แบบเล่นได้แล้ว เพราะผมก็มองว่าไอตัวเบโต้เองมันก็แบบนะ มันก็เก่งแหละในร่างแปลงมันอะต่อให้ไม่ได้ดูเก่งมากแล้วในยุคนี้ แต่ผมก็ถือว่าเล่นในแบบว่าเอาตัวรอดให้ทีมได้ช่วยประโยชน์ให้กับทีมได้อยู่เหมือนกัน มันยังยิงท่าไม้ตายใหญ่ซับ defense ได้ มีการกด Active ด้วยโคตรเกรียนอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าร่างแปลงเบจิโต้สมัยใหม่อ่ะมันก็ยังเล่นได้อยู่ เพียงแค่ว่าจะไปถึงร่างนั้นได้มันก็ต้องแบบนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามันแบบว่ามันทำยากหรือว่าอะไรนะเงื่อนไขมันปัญญาอ่อนครับแค่นั้นเลย ก็ turn นี้เดี๋ยวมาลองดู damage เวอร์ชัน link full นะครับเล่นช่องสองด้วยได้ดึง damage เต็มที่มา จัดไปสิบล้านโอ้เหลือจะเชื่อ เอาวะพวกเราชาวไซย่าไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยยิงสิบล้าน มีการันตีเบิ้ลอยู่อีกรอบนึงนะฮะ ก็ถือว่าได้ stack defense ไปสอง turn สองครั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง เอาจริงพอมาดูย้อนมาดูนี่ก็แบบเดี๋ยวนี้ผมว่า stack defense แค่แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ไวทันใจแล้วไง ถ้าเปลี่ยนจากการ stack ของมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะผมว่ามันจะแบบ มันจะเจ๋งเลยเว้ย <laughs> เพราะว่าอย่าง stack defense น่ะก็ยิงได้แค่รอบเดียวต่อ turn ไงเป็นท่าใหญ่ ไอ้ stack damage อ่ะมันยังติดเบิ้ลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ตัวมันเบิ้ลเก่งแต่ว่า defense นี่แบบมันเพิ่มแค่แบบนะ เพิ่มแค่ turn turn ต่อ turn น่ะ ถ้าให้ดีอีกอย่างก็คือควรเป็นเอฟเฟกต์ที่ว่าเพิ่มทั้ง เอ ที เค Defense ทั้งสองท่าไปเลยแต่ว่าอาจจะเป็นการเพิ่ม Defense หนึ่ง turn จากท่าเล็กอะไรแบบนี้แทนน่ะสลับกันแล้วก็เพิ่ม เอ ที เค จากท่าใหญ่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn อะไรอย่างนี้แล้วก็ stack Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอะไรก็ว่าไปอันนี้คือแม่งแบบเนี่ยเอฟเฟกต์ของท่าไม้ตายมันอ่ะ มันให้ pure ๆเลยนะครับที่แบบว่า เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท่าเล็กจบ ไม่มี Defense ไม่มีอะไรเลยท่าใหญ่ก็บวก Defense stack สามสิบเปอร์เซ็นต์ จบไม่มี เอ ที เค ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วมันก็เลยแบบดูดูน้อยมากๆดูน้อยเกินไป มันดูว่างว่ามันดูว่างเปล่าไปหน่อยผมว่า <laughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวเราต้อง น่าต้องกด Active Gamma แหละไม่งั้นก็ไม่ได้กดแล้วนะครับมันจะหมดสอง turn ก่อนพอดี ไป โอ้เข้าไปสองหลอดเลยนะด่านกุยกาต้ามันบางอะเด็เข้าใจได้อยู่แล้ว มา อืม เราจะให้แกมมายิงเปิด Support Defense สอง turn ไปด้วยถ้าให้ชัวร์ก็คือเล่นแบบนี้เลย เล่นแบบนี้ผมว่าเราเรามีสิทธิ์ในการเจ็บแน่นอน แล้วพอเราเจ็บอย่างที่บอกเนาะเราจะได้แปลงร่าง turn หน้านะครับขอแค่เลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยเพราะตอนนี้เงื่อนไขจำนวน turn เราผ่านแล้ว ถ้าเราได้แปลงร่าง เราจะสบายขึ้นเยอะเลย เพราะคิดว่าเดี๋ยวแปลงร่างได้ก็สบายจริงๆแหละเพราะว่าการ์ดร่างต้นหมดพอดี เพราะการ์ดร่างต้นหมดนี่ชิบหายเหมือนกันนะจะยืนช่องหนึ่งให้ทีไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยมันมันมันพังตรงนี้เลยเว้ย พอการ์ดหมดอ่ะมันก็ต้องรีบแปลงร่างเพื่อเพื่อให้มันแบบเล่นในร่างแปลงต่อเพื่อยืนต่อได้ แต่การแปลงร่างไม่ได้สอดคล้องกับเงื่อนไขของการติดการ์ดของแม่งไงแหละ มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ตามทัน passive หมดอ่ะ passive หมดปุ๊บยังยังยังอยู่ร่างต้นอยู่ passive การ์ดหมดก็ยังคงค้างร่างต้น ทำให้แบบมันมันไม่ทันจริงๆนะครับพลังป้องกันมันจะรับ มันจะรับต่อไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันต้องตามทันไปก่อนอ่ะถึงจะแบบเออพอโอเคหน่อย ยังไงเนี่ยเหมือนจะฆ่าได้เลยวะ ด่านเวกต้ามันบางจริงนะเนี่ย ผมคิดว่า turn นี้ไม่น่าจะฆ่าได้มั้ง ไม้ตายใส่แกมมานะครับ ใส่หลังจากนี้ก็ไม่น่าเข้าเลยไหมผมว่าแกมมามันยิงไม้ตายไปแล้วอะ เข้าหรือเปล่า เข้าก็บ้าแล้ว เลือดไม่ต่ำนี่ไงปัญหามาเลยฮะเลือดไม่ต่ำ ก็เป็นปัญหาจริง เพราะว่า ก็เท่ากับว่ายังไม่ได้แปลงร่างแน่นอน เราต้องทำใจแล้วล่ะ ยังแปลงร่างไม่ได้ <laughs> เลือดเต็มไอ้เหี้ย อย่างน้อยอ่ะอะ เราเล่นกับเบเกโต้ห้าปีใช่ไหมครับ ถ้าเลือดไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้รอเข้า turn เจ็ดไปเลยถ้าเข้า turn เจ็ดมี Future Saga ใน turn เดียวกันได้แปลงร่างการันตีแน่นอนดังนั้นเนี่ยผมจะให้ห้าปีคู่กับไอตัวเวอร์ไวไปเลยอย่างน้อยคือถ้ายังเลือดไม่ต่ำเข้า turn เจ็ดอีกครั้งหนึ่งอ่ะได้แปลงร่างแล้วเนี่ยถ้าวนกลับมาใหม่เนี่ยการันตีแปลงร่างแน่นอน เราก็ให้ห้าปีเก็บ passive ไปก่อนนะครับ พยายามไม่ต้องยิงท่าใหญ่ก็ได้เพราะเดี๋ยวมันจะ damage ฆ่าได้ตายก่อน จะได้เผื่อให้ตัวเวอร์ไวได้ stack ต่อด้วยนะครับแบบนี้โอเค defense ตอนนี้ก็ สี่แสนแปดหมื่น นะ แต่อย่างว่าแหละเราใช้ support เมียมันช่วยไง buff ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเขียนมาเนี่ยแต่ว่ามันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเห็นเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะแต่ว่าเป็นตัวเลขของ defense ของ damage อ่ะอาจจะเป็นหลัก หลักแบบหลักแสนกว่าเป็นหลักล้านเลยก็ได้ damage หลักล้าน defense หลักแสนก็ได้นะ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ รวมจากบ่วงของการแบบยิงไม้ก็ตายอะไรไปแล้วมันเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกัน ดังนั้นก็อย่าดูถูกตัวเลขแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการซับของ Memory นะ ไป เมกาโต้ก็โอเคยังยังไม่ได้ค่าเท่าไหร่ถือว่าดีเป็นการเก็บ passive ให้ห้าปีแล้วก็ให้ตัวเวอร์วาได้ stack ต่อด้วยนะครับ อย่างน้อย defense ต้องมาก่อนเพราะมันคือความอยู่รอดของทีม <laughs> จะได้แปลงเป็นเบโต้บูแล้วแบบจะได้มี defense หนาๆหน่อยนะได้ stack สามครั้งแล้วนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีฮะ ทีนี้เข้าร่างเบจิต้าแล้วโอ้พระเจ้า กาตัวเพื่อนหมดหรือยังวะเนี่ยผมว่าผมต้องใช้เทมแล้ววะมาทรงนี้เนี่ย ผมกะผมว่านะผมอยากฆ่าตรงนี้ไปเลยอ่ะผมทำผมจะมี damage พอป่ะวะ โอ้อย่างนี้เหมือนจะไม่แล้ว โกเบเราเก็บบอลลูนน้อยไปอย่างนี้เหมือนจะไม่แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าผมใช้เทมช่วยเลยดีกว่านะ ต้องกันในตัวด้านหลัง ผมคิดว่ากาดเพื่อนน่าจะหมดแล้วแหละ กาดเพื่อนไม่น่าเหลือนะจังหวะนี้นะกาดน่าจะหายไปแล้วนะครับ ให้แกมมาแบกเอาครับแกมมานี่ตัวแท้งไอ้แกมมาเก้าปีที่ถือว่าได้ใช้บ่อยกว่าที่ผมคิดเยอะมากๆเลยเว้ยตอนนี้ มันใช้กับทีมใหม่ สาม แซด ก็ได้นะมันอยู่ใน cat All Out Sucker อยู่นั้นตัวนี้ support มันดีครับผม support ได้หลาย cat แล้วก็แทงได้อะไรได้ดีมากๆดังนั้นเนี่ยใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็ไปเปิดตู้โบลี่ได้นะ <laughs> เพราะโบลี่มันมีเก้าปีแกมมาอยู่ไงเออ Damage พอฆ่าไหมผมอยากให้มันฆ่าได้ไปเลยอ่ะจะได้ไปสู้กับร่างบูโกเจต้าแล้วก็เราก็แปลงร่างบูเบโต้ไปเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันค้างคามันจะเหลือเลือดจึงงึงไง ผมไม่อยากโชว์อะไรครึ่งๆกลางๆอะสิ เสียดายอ่ะไอโกเบเราไม่ได้เก็บลูกแก้วหลุงถ้าเก็บลูกแก้วลุงนะผมว่าฆ่าได้สบายๆเลย บอลลุงมีแค่ลูกเดียวแม่ง สิบห้าล้านยัดเข้าไปอีกรอบ อืม ต้องมาหวังพึ่งไอตัวเนี้ย <laughs> หวังพึ่งตัวเพื่อนอ่ะดาวลุงอ่ะ มันจะเบิ้ลบ่อยหรือเปล่าเพราะมีตีเข้าสีอยู่สิบสองล้านเอาว่ะเอาว่ะอาจจะฆ่าได้นะเนี่ย ขอแค่ว่ามันเบิ้ลบ่อย สิบสองล้านตีเข้าสียัดไปหนึ่ง ถ้าเบิ้ลไม้ตายสองรอบผมว่าฆ่าได้โอเคน่าจะฆ่าได้นะ เบิ้ลไม้ตายเจ็ดล้านห้านะครับตัวเพื่อนดาวลุงเหมือนกัน แต่เหมือนว่าตัวเพื่อนเขาจะใส่ skill off บวก เอ ที เค มากกว่าตัวผมเองนะเพราะผมไม่ได้ใส่บวก เอ ที เค อะไรเลยมั้ง อันนี้อีกรอบหนึ่งนะการันตีตอนเก็บยี่สิบคินะครับเป็นเจ็ดล้านเก้า เออผมหมายถึงว่าถ้ามันเจอ Realm of God เนี่ยแล้วก็ปลดดาวรุ้งก็ยังถือว่าดูไม่น่าเกลียดนะ แค่ต้องหาตัวละครใน Cat Future Saga ใส่มาสักตัวหนึ่งก็คือโตห้าปีแหละเป็นตัวละครคู่ลิงก์อยู่แล้ว ทีนี้ มา เบโต้บูปะทะโกจิต้าบูนะครับแล้วนี่คือ rotation ที่เราอยากเห็น อีก rotation หนึ่งเหมือนกัน ก็คือโกจิต้าเก้าปีกับเบโต้เบอร์วายแปลงร่างยืนคู่กัน เป็นโลที่เท่มากๆแน่นอนคุณไม่ต้องห่วงเท่อย่างแน่นอนเอาละเรามาแปลงร่างทั้งสองหนุ่มกันดีกว่านะครับสองตัวละครสุดยอดการฟิวชั่นของเรื่องดราก้อนบอลไปครับผมแปลงร่างกัน
ほらよ、ベジータ。いちじかん耐えてやる。俺はベジータとカカロットの合体、ベジットだ。そしてこれがベジットブ。
มาบอกเลยว่าอย่างเท่เลยเบจิโตบู defense เจ็ดแสนแปด ก็ไม่น่าเกลียดนะแบบว่ายังไงอ่ะกัน damage ก่อนโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ มี support defense จากการยิงท่าใหญ่ให้เพื่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็คือหลังจากโจมตีในการเล่นช่องหนึ่งอ่ะไอตัวอย่างห้าปีก็จะถึกขึ้นไปอีกเนี่ยห้าปีก็ สามแสนแปดหมื่น defense โกเกต้าก็ถึกขึ้นกว่านี้แล้วหลังยิงโกเกต้าก็ไปไกลเลยไปหลักล้านสบาย อืมก็หมายถึงว่ามันก็ไม่ได้แย่หรอกเนี่ยคือบอกแล้วว่าแค่มันได้แปลงร่างถ้าแปลงร่างอ่ะพอเล่นได้ แต่ต้องปลดทางนะ ผมมองว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันไม่ไหวแล้วกับยุคใหม่ต้องปลดทางต้องหาปลดทางให้ได้ สักสองทางกำลังโอเคนะครับไม่ต้องดาวลุงเหมือนผมก็ได้ผมว่าต้องปลดทางก่อนไม่งั้นอาจจะลำบากมากกว่านี้เยอะเลยนะครับเพราะว่า stat ต่างๆมันจะเพิ่มช้าขึ้นมากๆแต่ว่าก็ย้ำอีกครั้งว่านี่คือมี support main มาช่วยมันเลยแบบว่าดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งจะ defense เยอะกว่าปกติหน่อยแล้วก็ damage จะมากกว่าปกติหน่อยนะครับแต่ก็คิดว่าเออดีอยู่ดีอยู่แต่เพื่อความชัวร์นะครับเราจะไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเกวกต้ามันตีกรุ๊ปได้ใครจะไปรู้ว่าเก้าปีหรือเบโต้จะโดนเตะตายก็ได้นะครับเราใช้วิสพับไปเลยสองชิ้นเท่ากับว่าไม่ตายอย่างแน่นอนไปเรามาดู damage ของ turn นี้ดีกว่าไม่มี sup นะครับมีแต่ลิงเท่านั้นหลบ high chance ของพี่แกติดไปสองครั้งนะฮะก็ได้อยู่ไม้ตายมาปะสิบล้านก็นี่แหละครับ damage มีลิงก์กับห้าปี stack ก็ถือว่าเยอะไหมไม่ได้นับเหมือนกันว่ายิงท่าเล็กเท่าไหร่แต่ก็เนี่ยครับสิบล้านแต่เป็นสิบล้านที่ว่าลุ้นเบิ้ลได้บ่อยอยู่เหมือนกันเบิ้ลธรรมดามาแล้วหนึ่งเบิ้ลบ่อยแต่มันเบิ้ลธรรมดาก็ไม่เอาไม้ตายตามมาเลยครับแล้วไม้ตายมันก็เพิ่มเกลลี่เลส เอ ดี เค Defense นะจะ defense เด้งไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ยิงท่าเล็กท่าใหญ่ก็เช่นกันนะครับเท่ากับว่า defense หลังยิงพี่โต้ก็ไปหลักล้านได้แล้วตอนนี้แต่ว่านี้ไม่ได้เบิ้ลบ่อยเท่าไหร่ถ้ามันเบิ้ลประมาณสองรอบสามรอบเนี่ย defense ไปล้านกว่าสบายถ้าคุณได้ stack defense มาเท่าผมนะและปลดดาวลุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดูไม่น่าเกลียดเลยทีเดียวอย่างที่บอกว่ามันยิงแล้วมันซับเพื่อนได้ไงซับเพื่อนซับตัวเองด้วยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ defense ก็เด้งไปอีกล้าน up สบายอะ defense อืมใช้ได้แหละใช้ได้ใช้ได้ใช้ไม่ได้ตรงเงื่อนไขอันนี้เราก็ถือว่าเราจัดจังหวะมาดีอยู่ไงเป็นด่านเกมยาวเลยด้วยแต่ว่าก็คือจะบอกเหมือนเดิมแหละครับว่าเงื่อนไขมันก็ไม่ได้ทำแบบได้แบบตรงใจเราตลอดนะไอการที่เราต้องเลือดต่ำอ่ะดังนั้นอ่ะอันเนี้ยผมก็ไม่ได้ทำให้มันเลือดต่ำนะผมใช้เงื่อนไขบังคับแบบได้แปลงร่างแน่ๆคือใช้ future ใน turn Future Saga turn แล้วก็เข้า turn เจ็ดเห็นไหมว่ามันเข้า turn เจ็ดก็คือตอน phase ท้ายของด่านแล้วครับถ้าไม่ใช่ด่านเกมยาวก็คือจะจะยังจะจะยังแปลงไม่ทันแน่นอนไม่ได้แปลงด้วยซ้ำอาจจะตายก่อนไม่ก็ด่านจบก่อนเพราะว่ามันยาวเกินไปมันนานเกินไปเนี่ยกว่าจะได้แปลงอ่ะผมแปลงตอน phase ท้ายของเต้าแล้วก็คือ phase ที่เท่าไหร่ phase ที่โอ้ phase ที่ห้าเลยมั้ง phase ที่ห้าของด่าน <laughs> มันจะไม่ทันการเอานะครับดังนั้นถ้าเป็นพวกด่านเกมสั้นอ่ะเราก็ต้องรีบแปลงในช่วงเวลาเลือดต่ำให้ได้อ่ะเพราะถ้าแปลงไม่ได้มันก็จบไม่ทันหรือไม่ก็ตายเองก่อนอย่างที่ว่าไปเนาะนั่นแหละครับข้อเสียของแม่งร่างต้นอาจจะไม่ได้เก่งอะไรก็ต้องเล่นระวังเหมือนกันนะทั้งไม่เก่งทั้งต้องแบบเอาง่ายคือเล่นแล้วไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่มันแบบมีความอยู่รอดเหมือนกันนะมีหลบมีอะไรแต่ก็อาจจะทำทำให้เราตายได้เหมือนกันแต่พอเป็นร่างแปลงเนี่ยดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับแค่มันแปลงร่างยากแค่นั้นผมว่าอืมถ้าพูดถึงแล้วแปลงร่างยากอย่างเดียวเลยมาเรามาปิดท้ายเกมนี้กันดีกว่ายังไงก็ได้คิวอย่างแน่นอนเกมนี้ turn นี้น่าจะฆ่าได้แล้วนะครับ ก็น่าจะไม่ได้โชว์ rotation ที่ว่ามี support เลยนะครับได้โชว์แค่ rotation pure ๆมีแค่คู่ลิงก์อย่างเดียว ถ้ามี sup จากพวกแกมมาหรือแปดปีเบต้าคงยิงไปหลักสิบสามล้านสิบสองล้านได้ผมว่าประมาณนั้นนะครับผม โอเค มา ปิดเกมกันดีกว่าทุกคน แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ผมต้องชมตัวมันเองก็คือทีมนะผู้นำทีมมันกว้างมากๆผมบอกอีกครั้งแล้วว่าต่อให้ผ่านมาถึงปัจจุบันตอนนี้ทีมมันก็ยังกว้างและเหมาะกับคนเล่นใหม่อยู่ดีถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าเล่นได้ไม่นานอ่ะ เอาตัวละครนี้มานำทีมยังได้นะในการผ่านด่านหลายๆด่านนะจะเป็นด่านยากอย่าง Blue Zone ก็ตามหรือ Red Zone ก็ตามมันก็สามารถนำแล้วก็หาตัวละครในทีมลูกทีมเก่งๆอ่ะเอามาเล่นได้อยู่เพราะว่าทีมมันกว้างมันเยอะนะครับพอทีมกว้างทีมเยอะเนี่ยตัวละครก็มีให้เราหยิบหลากหลาย แล้วพอตัวละครมันเยอะมันหลากหลายนะมันก็จะมีตัวละครเก่งไม่เก่งปนกันไปเยอะเหมือนกันนะครับนับตามจำนวนนั่นแหละ ยิ่งเยอะก็ยิ่งมีหลายคนหลายฝ่ายนะฮะ ตามนั้น ถือว่ายังดีที่ว่าทีมมันดีมันกว้างแหละ นี่ก็ผมก็เล่นทีมมันเองนะทีมเบโต้เลยนำท้ายนำแบบนำหน้านำท้ายไปเลย นะครับไม่รู้ว่าเอาจริงไปเล่นทีมซูเปอร์ฮีโร่ของแกมมาไปเลยน่าจะดีกว่ามั้งเพราะว่าได้จะได้ support วนเรื่อยๆด้วยแล้วก็จะได้มีเบโต้แค่คนเดียว เพราะถ้ามีเบโต้สองคนเนี่ยถ้าคนนึงได้แปลงอีกคนนึงไม่ได้แปลงเนี่ยมันจะน่ากลัวเอา และอย่างเล่นแปลงร่างสองคนผมว่าก็โอเคนะเล่นแยก role แล้วก็เล่นช่องหนึ่งเอา คนละ rotation แต่คิดว่าตัวเดียวน่าจะเพียงพอแหละ ต่อให้มันแปลงร่างอ่ะมันก็ยังคงมีสิทธิ์ตายได้นะเว้ยพูดถึงแล้วเพราะว่ากัน damage มันก็กันแค่ก่อนโจมตีเนาะแล้วก็กัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้กดวิสอ่ะโดนพวกอย่างด่าน Red Zone โบลี่บอสรัดยัดเข้ามาก็ตายอยู่ดีผมบอกเลย งั้นก็คิดว่านั่นแหละเล่นคนเดียวน่าจะดีแล้วนะครับ อู้ได้ปิดฉากด้วยนี่แหละ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นอะไรที่จังหวะแบบนี้นะจังหวะให้เรากำลังได้เปรียบอ่ะมันกลับมาครั้งใหม่อ่ะแทบจะการันตีชนะเลยก็ว่าได้กับการที่ว่าห้าปียิง active แล้วก็เบโตเวอร์ไวก็ได้กด active เช่นกัน เพราะว่าเอฟเฟกของการกด active ของแม่งก็คือแบบมันมันเกรียนมากนะมันคือการกดเพื่อโจมตีแล้วก็หลบการโจมตีทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะเหมือนกับโกเต้าเก้าปีเลย ที่โกเต้าเก้าปีร่างบูกด active แล้วมันเตะแล้วก็ล่อตีนเพียงแค่ว่าตัวเบโต้เนี่ยมันจะไม่ได้ล่อตีนเฉยๆมันแค่หลบอย่างเดียว หลบเองแต่ว่าเพื่อนด้านหลังโดนเตะตายก็ตายอยู่ดีนะครับดังนั้นก็แย่กว่าโกเต้าเก้าปีระดับหนึ่งเลยสำหรับตัวละครของเบโต้ร่างแปลงมือวาย โอเคมาเรามาปิดฉากกันดีกว่านะครับ
どうした？俺のスピードにはついてこられないか。
เฮ้ย พอเห็นแบบนี้ก็รู้สึก ด่าอะไรไม่ค่อยลงเท่าไหร่มันเท่มันแบบเฮ้ยคนรักเบโต้ ได้โปรดเห็นใจคนรักเบโต้คนอวยเบโต้ด้วยเห็นอย่างนี้แล้วมันดีต่อใจจริงๆเลย เค โอ Screen ซึ่งกูไม่ได้เห็นมาเป็นน่าจะหลายเดือนแล้วแหละเพราะไม่ได้เล่นด้วย <laughs> ไม่ได้เล่นไม่ได้แปลงไม่ได้ยิง active ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ มันก็เป็นตัวละครที่เท่มากแหละนะแต่ใครหลายคนก็เหมือนกันนะครับเหมือนผมเลยเสียดายที่มันแบบไม่ได้ดูเก่งว้าวอะไรมากไม่ได้เก่งซ่าว้าวเทพซ่าพันห้าร้อยปีมากหรอก มันมันมันมาตายตรงเงื่อนไขแปลงร่างจริงๆนะผมอาจจะย้ำหลายรอบแต่ว่ามันคือเรื่องจริงมากๆทุกคนน่าจะเห็นตรงกัน แค่นั้นเลยนะครับอย่างที่เห็นในคลิปแหละว่าร่างแปลงอ่ะมันเล่นได้เลยเว้ย เห็นไหมว่ามันทำให้ทีมช่วยทีมได้แล้วก็ damage ก็ไม่น่าเกลียดอ่ะ มี active ปิดเกมมีอะไรอย่างมันมันไม่น่าเกลียดยอมรับเลยครับว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นของร่างแปลง นะแค่ภาพรวมตัวละครเนี่ยมันไม่ได้แบบอย่างที่เราคาดหวังเฉยๆเนาะเอาจริงก็คือไม่ได้อย่างที่เราต้องการอ่ะแต่มันก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะครับเล่นได้ เนาะแต่แต่ถ้าเป็นตัว ห้า ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ damage แม่งจะแค่ห้าล้าน ยิงท่าเล็กล้านเก้าอย่างเงี้ยที่เราเห็นในมีมอ่ะเล่นช่องหนึ่งยิงท่าเล็กล้านเก้าอย่างนั้นเลย นะมันจะ damage stat มันน้อยมากๆมันเบานะต้องปลดทางสักหน่อยแต่คิดว่าหลายคนคงมีกันเยอะแยะแล้วบ้าง ไม่น่าใช่ปัญหาแล้วว่าที่แบบมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะได้ปลดกันไม่น้อยนะครับเดี๋ยวนี้มันมาบ่อยมากๆก็ตามนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนมีความเห็นยังไงกับตัวเบโต้เวอร์ไวปีที่แล้วมาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับความเห็นของผมก็คือยังคงเล่นได้อยู่แต่ว่าก็ไม่ใช่ตัวละครที่เราจะหยิบมาเป็นตัวหลักอยู่แล้วอะเพราะเดี๋ยวนี้ตัวละครเก่งกว่านี้มันมีเยอะมากไม่ต้องเรื่องมากด้วยเก่งง่ายๆเก่งทันทีอะมันมีเยอะเปิดมายิงสิบเก้าล้านแทงไม้ตายหลักสิบมันมีเยอะแยะไปหมดนะครับดังนั้นเบโต้เนี่ยก็เป็นตัวละครนึงที่เท่มากๆก็จริงแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวละครหลักในการหยิบมาใช้งานในด่านใหม่ๆจริงๆแล้วนะครับถ้าหยิบมาเล่นก็คือต้องอยากหยิบมาเล่นเฉยๆอะเนี่ยอย่างผมเนี่ยอยากหยิบมาทำคลิปเพราะมันก็น่าสนใจเหมือนกันว่าปลดดาวรุ่งจะได้ขนาดไหน มันก็ไม่ได้แย่นะแต่ก็หยิบตัวอื่นจะเก่งกว่านี้นะครับผมเอาล่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายฮะ